แต่ประเด็นหนึ่งก็คือว่าพอรัฐมีความคิดที่จะกระจายความเจริญ mm hmm. ก็ไปทําแบบนี้กรณีชนะขึ้นมาแบบนี้ครับว่าอายุดีเอาตรงเนี้ยมาทําเป็นนิคมอุตสาหกรรมแล้วกันจําเป็นแค่ไหนที่ต้องฟังคนในพื้นที่แล้วกรณีที่เกิดขึ้นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้มันนิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลกมันมันเสียไปมากขึ้นนะครับเพราะว่าคนที่มาเรียกร้องก็คือเด็กผู้หญิงจับไปสามสิบกว่าคนด้วยอันนี้ไง ไอ้นี่ไงที่เขาไม่ได้เชิญสาเสวนาเรื่องประชาธิปไตยอะแล้วมาโทษผมในในปฏิธานเนี่ยมาบอกว่าคนแดนไกลเป็นคนไปนรับบี้มันบ้าเปล่าว่าอุสาเรียนวิทยาเอกมาไม่รู้มันจมจับฉลากมาเรียนมาอ,อมันคือคือค,คือเราเองเนี่ยต้องดูตัวเราว่าเราเป็นประชาธิปไตยจริงปะ่ะไม่ใช่ว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วถือว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วไม่มีใครเชื่อหรอกเขาดูเขาเขาเขาให้คะแนนวิธีการเป็นประชาธิปไตย ในหลายในหลายขั้นตอนเขาอยู่นะครับยังเสียเวลาพูดตรงนี้ก็ให้รู้ว่าเรื่องของจนะเนี่ยมันเกิดการกระบวนการเฮงซวยในระบบราชการคืออยูอยูสออบาตาเนี่ยเราตั้งมาเพื่อจะทํางานคู่ขนานในการที่แก้ปัญหาความขัดแย้งในภาคใต้ตอนนั้นที่ผมยุบอะ่ะเพราะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกไปส่งคนไปกินโอไปกินอะไรนะ อา,อายุราชการเป็นทวีคูณไปส่งไปเบี้ยเลี้ยงแล้วมันประโยชน์ได้น้อยครับประโยชน์ได้น้อยผมก็เลยยุบทีนี้ก็ตอนหลังมาเขาก็ตั้งใหม่ตั้งใหม่ก็ไม่ว่ากันตอนหลังทวีไปทําก็ทําได้ดีนะครับมันอยู่ที่คนทําด้วยนะตอนหลังมาเนี่ยขณะนี้เขาดันไปให้อํานาจส,สออปตอว,ว่าให้จัดการวางยุทธศาสตร์ในการบริหารพื้นที่ภาคใต้มีนี่สรุปแล้วเนี่ยมีโรงไฟฟ้า มีกําจัดขยะโมฟิตมีนิชมมุตสาหกรรมให้สออบตเป็นเจ้าภาพจัด e อ c แบบเดียวกับ e อ c ทางตะวันออกนั่นแหละให้กับทางภาคใต้เสร็จแล้วอยู่ๆก็ไปจิ้มเลยนี่จิ้มเอาตรงเนี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันสวยงามแล้วก็สิ่งแวดล้อมเขาก็กลัวจะเสียเพราะว่าตรงนั้นเป็นที่ทําประมงพื้นบ้านของชาวบ้านเขานี้ยอยู่ๆก็จะไปเปลี่ยนพื้นที่สีเขียวเป็นไปเป็นเขตอุตสาหกรรมก็กวานซื้อที่กันวิ่งกันอุตรุดนะครับมี นายคนหนึ่งก็เข้าไปคงหาพี่ป้อมอ่ะเพราะพี่ป้อมเป็นคนคุมเป็นคนคุมเรื่องของเอ,อ่อออบตอเอ่อใจถึงพึ่งได้ก็เลยจัดการสั่งการปั๊บเรียบร้อยไปทำเลยทั้งทั้งจะทำม,ทมีทั้งทำาลงไฟฟ้าทำอะไรไรวันนี้เนยรู้มไหมว่าไฟฟ้าภาคใต้เนี่ยเกินเอ่อความต้องการความต้องการน้อยกว่าก,กำลังผลิตนะเราจะไปทำอีก S <S แลผลสุดท้ายพวกเนี้มันจะกลายเป็นภาระของประชาชนเพราะว่ามันต้องเซ็นสัญญากับหน่วยงานของรัฐไม่ว่าไฟฟ้าผลิตภูมิภาคอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ก็ต้องมีหน้าที่เก็บตังค์มาก็จ่ายจ่ายให้เอกชนที่ลงทุนทั้งๆท,ท,ที่ไฟมันใช้ไม่หมดเอาไม่มีตังค์จ่ายทาไงขึ้นค่าไฟอันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าบริหารไม่เป็นนะคือนายกเนี่ยถ้าจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันต้องสาม,มารถจิกได้ทุกคนนะ ว่าเฮ้ยไปถึงไหนเรื่องนี้ทําไงทำไมคิดงนี้เราควรจะลงทุนเพิ่มหรือเปล่าแล้ววันเนี้จะจะจะ,จะทําตรงเนี้ยสรุปแล้วจะทํานิคมละจะทำ,วะทำพวกปิโตเคมีอะไรพวกนี้อ่าก็คงจะไปทําปิโตเคมีตรงนั้นชาวบ้านเบอกเฮ้ยมลพิษอย่างนี้ผมจะอยู่ยังไงผมเป็นที่ของผม,ผมที่สีเขียวที่นี้ก็คุยกันนี่คุยกันก็กลายเป็นมีธรรมนัตไปธรรมนัตวันนี้เห็นเขียนจดหมาย เขียนเฟซบุ๊กถึงชาวบ้านก็ห่วงใยชาวบ้านคุณธรรมนัทก็อยู่เป็นเลขาพักพลังประชารัฐพักพลังประชารัฐเป็นพักที่สนับสน,นุนรัฐบาลแต่วันนี้อา้าวเลขาพักบอกว่าเป็นห่วงคนชนะไม่ได้พูดคุยเพราะไม่ได้อยู่ในคอรมอแต่ท่านนายกท่านก็เอ้ยใครมาเกะกะทำเนียบไม่ได้นะคุยไม่รู้เรื่องก็แต่ออกไปไอ้นี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง mm hmm. คุยยังไม่สิ้นกระแสความ นะต้องคุยกันให้คิดสิ้นกระแสความอย่างตอนนั้นผมเคยทำนะตอนที่ลงแยกแก๊สที่เะ,ะนาเหมือนกันคือคิดขึ้นท่อเอา,อางี้ดีกว่าเพราะตอนนั้นเนี่ยมันมี JDA มี joint development area เป็นเขตทับซ้อนระหว่างไทยกับมาเลเซียถ้าเราไม่เอาท่อแก๊สขึ้นฝั่งเรามาเลเซียก็เอาไปใช้หมดเราก็เออเรื่องอะไรเราคนละครึ่งก็ขอใช้ด้วยสิ ก็เราก็เลยต้องทําคลอแก๊สขึ้นแล้วมันต้องขึ้นตรงแต่คนละที่กันนะตรงนั้นไม่มีเรื่องปัญหาเสี่ยงแวรอมขนาดนี้ไม่มีนะครับก็มีการคัดค้านเยอะพอสมควรแต่ตอนหลังมาค่อยเคลียร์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 จนเหลือน้อยละน้อยแล้วไม่ฟังเราก็สลายการชุมด้วยความระม่อมกว่านี้นะครับไม่ใช่ว่าใช้ขอฝอขอฝอมันมือหนักไว,ไว้ไว้ไปปาบทหารเกเรแล้วกัน นี่นี่ข่าวนี่ฮะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนการทําประชาพิจารณ์นะฮะมีการพยายามที่ทําประชาพิจารณ์แต่คนที่เห็นคัดธ้าคนเนี่ยไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ก็คือว่าในสถานที่ที่เขาท้ายทําประชาพิจารณ์เนี่ยนะครับก็มีการรับฟังความเห็นของชาวบ้านนี่แหละนะครับแต่ว่าปรากฏว่าชาวบ้านที่ตั้งใจจะมาคุยเพื่อแสดงความเห็นที่ตรงกันข้ามเนี่ยกับนินมมนคมนยฮะนตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะฮะก็โดนกันออกไปจากพื้นที่หมดเลยครับคือไม่มีการฟังชาวบ้านเลยว่า คือเป็นการฟังแต่ในนามอ่ะนะฮะแต่ว่าในทางพฤติกรรมแล้วทางพฤตินัยแล้วเนี้ยไม่ได้มีการฟังชาวบ้านจริงๆนะฮะอันเนี้ยคือคุณคุณทนีฟังแล้วรู้สึกว่ามันมันเป็นวิธีของรัฐบาลประชาธิปไตยที่ทํากับประชาชนแบบนี้จริงๆคือคืออย่างนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าเขามาจากการปฏิวัติเพราะฉะนั้นเขาก็จะชินกับการสั่งการ พราะในการรับฟังเนี่ยเลยน้อยประเทศจริงเอาเราต้องบอกเลยว่ารัฐบาลเนี่ยเรื่องรับฟังประชาชนมีน้อยมีสองอย่างไปหาเสียงกับไปกวาดล้างวิธีที่ดีที่สุดทําให้มันถูกต้องซะวันนี้หน่วยงานสบตไม่มีอํานาจในการทําเรื่องพวกนี้เรื่องที่ EIA เรื่องอะไรต้องทําแล้วก็ต้อง,ต,องต้องมีการประมูลเป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่อยู่ๆให้บริษัทเดียวจิม้มนะครับเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย แล้วจะเซ็นสัญญาย,ยางไงยังไม่รู้วันนี้คือเอาเนี้ยอะลงมือเร็วเกินกว่าที่จะได้รับอนุมัติให้ถูกต้องตามกฎหมายเนะมันราะนั้นก็เลยวุ่นวายหมดรลา้ชาบ้านก็รู้ตัวก็เลยต่อ,ต,อต้านจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีมีหลักการให้ชัดเจนแล้วก็ตรวจพื้นที่ว่ามันถูกต้องไหมมันจะทําลายนิเวศไหมแล้วก็สิ่งที่จะไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยสร้างคาร์บอนฟุตพิ้นเท่าไหร่ไหวไหม ซึ่งวันนี้นายกอุตสาห์ไปครอบยี่บหกมาเขากําลังเรียกร้องให้อ่ลดขบอนไอขบันฟุตพินทั้งหลายนี่นายกกับโครงการนี่คือโครงการโคตรมหาเพิ่มอำนาจขบันฟุตพินเลยคือทนที่ไปแนะนำอย่างนี้ได้ไงเขาซื้อที่กว้านไปหมดแล้วว่าไปแนะนำอย่างนี้เขาก็ช้าสิเขาก็ได้ช้าไปให้เขาประมูลเปิดอะไรแล้วเขาซื้อที่กันดักกันไปหมดแล้วก็มันเหมือนคนซื้อหุ้นอะซื้อปุ๊บโอมิคอนมาหุ้นตกก็ต้องทนเอาต้องทนเอา ทนไปก่อนจนกว่าโครงการมันมันไปได้โครงการไม่ไปไม่ได้ก็ไปสร้างเอ่อสร้างโรงแรมสร้างบังกโลรับท่องเที่ยวไปต่อไปอดีกว่าคนับ <Yeah. S 1> อย่าไปทำอย่างนั้น